เป็นการส่งเสริมเจตคติที่ดีให้กับเด็กอนุบาลนะคะ ให้ให้เขามีความ ที่อยากกระตือรือร้นในด้านการเรียน แล้วก็ส่งเสริมการ ให้กิจกรรมที่มีความเพลิดเพลิน เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง แล้วก็เป็นการ เชื่อมโยงกิจกรรมในในระยะยาวเพื่อส่งต่อ กิจกรรมด้านวิทยาศาสตร์ในระดับที่สูงขึ้นต่อไปค่ะ
อยากให้เด็กนะคะได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ แล้วก็ได้มีประสบการณ์ตรงนะคะในการรู้จักกับวิทยาศาสตร์นะคะ ให้เด็กรู้จักรักวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเด็กอ่ะต้องสัมผัส
เรายกตัวอย่างง่ายๆจากกิจกรรมเช่นน้ำแข็งแฟนซีนะคะ เขาได้ลงมือปฏิบัติจริง แล้วก็เขาก็จะได้จำจำโดยไม่ต้องไปท่องจำ แต่จำจากประสบการณ์ตรงที่เขาได้ทำจริง เช่น การเปลี่ยนสถานะของจากน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง ทำให้เขา ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะเห็นในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว แล้วก็เขาสามารถ เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงเพื่อไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขา ได้ในต่อไปค่ะ
ปกติเด็กจะเรียนอยู่ข้างในห้องใช่ไหมคะ แต่นี่ก็มาอยู่ที่หอประชุม ได้ ย้ายฐานไปตรงนั้นตรงนี้เด็กก็มีความตื่นเต้นนะคะ ในการทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็ยิ่งได้มาเจอกับ วิทยากรนะคะ ได้เจอคุณครูหลายๆท่าน ซึ่งนอกเหนือจากครูประจำชั้นเขาแล้วเขาจะยิ่งมีความตื่นเต้นมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มาทำกิจกรรมวิทยาศาสตร์ เด็กก็รู้สึกว่าเด็กเหมือนกับแทบจะแย่งกันทำด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเขามีเขาเห็นสิ่งใหม่ๆ เห็นความเป็นวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ
คุณครูก็จะได้เห็นพฤติกรรมของเด็ก ซึ่งเด็กแต่ละคนมีพฤติกรรมและความถนัดที่แตกต่างกัน จากประสบการณ์นี้ทำให้เรารู้ว่าเด็กแต่ละคน เขาถนัดด้านใดบ้าง แต่ละคนจะถนัดไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้เห็น เขามีความสุขในการลงมือปฏิบัติจริงนะคะ
ก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนกับ ได้เยอะอยู่นะคะ แบบ ก็เต็มร้อยก็ได้น่าจะร้อยเลยละค่ะวันนี้ <laughs>
ก็ทำจริงๆอ่ะครูทุกท่านมีความตั้งใจที่จะจัดกิจกรรมเหล่านี้อยู่แล้ว เมื่อเราผ่านกิจกรรมนี้ได้คุณครูก็รู้สึกมีความสุข และก็ชื่นใจที่ได้เห็นเด็ก เขามีความสุขในการทำกิจกรรมเหล่านี้อะค่ะ จริงๆอ่ะต้องขอบคุณก่อนเลยค่ะ ทีมวิทยากร เพราะว่าถ้าในระดับอนุบาลเองอ่ะครูก็ไม่เยอะ ถ้าให้จัดจริงๆอ่ะในระดับเราอ่ะคือ บุคลากรครูไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรมนี้ได้ทั่วถึง แต่เมื่อได้ทีมวิทยากรเข้ามาช่วย ทำให้กิจกรรมของเราได้ผ่านผ่านไปได้ด้วยดีอะค่ะ